สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลกส่วนรวม พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้โลกส่วนรวมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 ฐานทัพที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO นอกจากแอเรีย 51 จะมีที่ไหนกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยครับ 1. ฐานทัพอากาศมัลสตรอม ฐานทัพแห่งนี้ทำหน้าที่ปล่อยจรวดนำวิถีข้ามทวีป Minuteman 3 หรือ ICBM ซึ่งติดอยู่กับเกรทฟอร์ด รัฐมอนทานา ในปี 1976 เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากหน่วยลาดตระเวนและลูกเรือซ่อมบำรุง ว่ามีการพบ UFO ลอยอยู่เหนือไซโลปล่อยจรวด ต่อมาจรวดทั้ง 10 หัวรบก็ถูกปิดตัวลง มีหลักฐานว่าพวกมันเกิดใช้งานไม่ได้อย่างไม่ทราบสาเหตุ ยังมีเหตุการณ์ที่นิก มาเรนาผู้จัดการของทีมเบสบอลในลีกรอง ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้จับภาพวิดีโอของ UFO ขณะที่เขากำลังวิ่งสำรวจสนามบอล วิดีโอมีความยาวถึง 16 วินาที ที่แสดงภาพของวัตถุลึกลับบนท้องฟ้า รูปร่างเหมือนจานที่กำลังหมุนอยู่ 2. ฐานทัพอากาศคาเวล เหตุการณ์ที่รอสเวลล์ในปี 1947 เป็นที่สนใจต่อประชาชนและทั่วโลกอย่างมากถึงการเผชิญหน้ากับ UFO เป็นครั้งแรกที่สื่อเผยเรื่องราวของวัตถุบินได้ที่ไม่ทราบที่มา แม้จะมีการเผยว่าอาจเป็นบอลลูนตรวจสอบสภาพอากาศ มีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในฐานกำลัง เตรียมตัวเพื่อทำการบินไปยังฐานทัพอากาศคาเวลในฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัส มีการพบ UFO ในฐานหลายครั้ง ในปี 1954 อากาศยานรูปตัวทีถูกพบและปรากฏตัวบนเรดาร์ มีการพบ UFO สีน้ำเงิน เขียวและขาวลอยอยู่เหนือฐานทัพอากาศ และมีผู้พบเห็น UFO รูปสามเหลี่ยมที่มีแสง3เส้นอีกด้วย 3. ฐานทัพอากาศไรท์แพทเทอร์สัน กัปตันโอลิเวอร์ แฮนเดอร์สัน นักบินอาวุโสที่รอสเวลล์ ระหว่างเหตุการณ์รอสเวลล์ทำการบินไปยังฐานทัพอากาศไรท์แพทเทอร์สัน ไม่นานนักหลังเหตุการณ์ประหลาด เขาไม่ได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลามากกว่า 30 ปี เพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยในปี 1977 เขาได้เผยเรื่องราวของภารกิจที่เขาได้รับในเวลานั้นว่า มีการขนส่งซากอากาศยานและร่างเอเลี่ยนขนาดเล็ก เขายังแสดงชิ้นส่วนโลหะขนาดเล็กจากซากยานดังกล่าวอีกด้วย ในปี 1982 เจ้าหน้าที่คนอื่นยืนยันเรื่องราวของแฮนเดอร์สัน หนึ่งในนั้นคือพันโทนาวิกโยธิน มาเรียน มากูเดอร์ ที่เปิดเผยว่าเอเลี่ยนที่เขาพบมีรูปร่างยึกยือ 4. ฟอร์ดิส พันตรีจอร์จ ฟิลเลอร์ทำการสอบสวนเรื่องของเอเลี่ยนและ UFO มานานกว่า 6 ทศวรรษ เรื่องที่น่าสนใจมากที่สุดคือ การที่ฟิลเลอร์ได้ยิงเอเลี่ยนที่ฟอร์ดิสในนิวเจอร์ซีย์เมื่อปี 1978 ตำรวจทหารทำการติดตามอากาศยานบินต่ำผ่านที่รกร้างในฐานทัพระหว่างช่วงรุ่งสางในเดือนมกราคม เขาพบเอเลี่ยนสูงประมาณ 120 เซนติเมตร ลำตัวสีน้ำตาลที่มีแขนยาว ลำตัวผอมบาง และส่วนหัวที่อ้วน มันถูกยิงและซากของมันส่งกลิ่นออกมาเหมือนน้ำยาแอมโมเนีย ฟิลเลอร์เป็นสมาชิกในโครงการเปิดเผยข้อมูล ที่ปล่อยข้อมูลเรื่องราวของ UFO มากมาย ในปี 2017 เพนตากอนได้เผยวิดีโอของอากาศยานที่ไม่ทราบที่มา ทำให้เรื่องราวที่ฟิลเลอร์บอกนั้นน่าเชื่อถือมากขึ้น 5. 29 Palm 29 Palm นั้นอยู่ในทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกซ้อมทางทหารขนาดใหญ่ ในเดือนตุลาคมปี 2019 การฝึกซ้อมทางทหารมีกิจกรรมที่ทำให้หลายคนสนใจ โดยระบุไว้ว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งนำผู้เข้าชมไปในการสำรวจพื้นที่ ซึ่งไม่อนุญาตให้เข้าชมในช่วงเวลาทั่วไป ตามคำบอกเล่าของนักวิจัยวันวอลเลเรียน เทคโนโลยีของเอเลี่ยนถูกนำมาฟื้นฟูและใช้ทดสอบในฐานใต้ดิน มีการพบ UFO เหนือพื้นที่แห่งนี้มาตั้งแต่ปี 1950 มีการพบ UFO รูปร่างเหมือนหนอน เหนือเมืองของ 29 ปาล์มเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2019 อีกด้วย 6. ฟอร์ตเมียด แดน เชอร์แมน ได้เขียนหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวที่เขาถูกส่งไปที่ฟอร์ตเมียดในแมริแลนด์ เพื่อทำการฝึกฝนในโครงการของกองทัพอากาศที่มีระดับความลับสูงสุดที่ชื่อว่าเกรย์ในปี 1992 เขาได้คุยกับเอเลี่ยนสีเทาที่ปรากฏในเหตุการณ์รอสเวลล์ แม่ของเขาถูกเอเลี่ยนไปเยี่ยมเยือนและส่งผลให้เกิดการจัดเรียงพันธุกรรม เชอร์แมนทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารเบื้องต้นและรับข้อความจากเกรย์ หลายครั้งที่เขาได้รับข้อความที่เรียกว่าข้อมูลลักพาตัวสำนักงานรักษาความมั่นคงแห่งชาติที่มีศูนย์บัญชาการที่ฟอร์ตเมียดเผยข้อมูลมากมายในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยมีรายงานถึงการถอดข้อความจากสัญญาณคลื่นวิทยุที่มาจากนอกอวกาศอีกด้วย 7. ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ด เราได้ยินเรื่องราวของคนทั่วไปที่พบหรือพูดคุยกับเอเลี่ยนมาหลายครั้ง แต่ไม่ใช่กับเรื่องราวครั้งนี้ เมื่อมีเรื่องเล่าถึงประธานาธิบดีของอเมริกาไอเซนฮาว ที่ครั้งหนึ่งเดินทางไปยังฐานทัพอากาศ อย่างลับๆ ระหว่างช่วงเวลาวันหยุดระหว่างการซ่อมฟันปลอม แต่ดร.มิเชล ซัลลาเชื่อว่าประธานาธิบดีได้พบกับเอเลี่ยนตาสีฟ้า ผู้มีริมฝีปากซีดและผมขาวที่ฐานทัพ ดร.มิเชลคือหัวหน้าขององค์กรที่ศึกษาเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวของนักการเมือง นักแสดงที่มีชื่อเสียง และผู้นำในสถาบันชั้นนำของประเทศ มีการแถลงข่าวว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวเสียชีวิตในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1954 แต่กลับมีข่าวลือในอีก2 นาทีให้หลังว่าลอร่า แมกเดลีน ไอเซนฮาว ผู้เป็นเหลน ออกมาบอกต่อสาธารณชนว่า เธอเชื่อว่าปู่ทวดของเธอนั้นได้พบและพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาว 8. ฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ มีการรายงานของหน่วยงานรัฐที่เผยว่ามีการพบเห็น UFO บินอยู่เหนือฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ในนิวเม็กซิโกปี 1980 ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเรดาร์ถูกรบกวนโดยไม่ทราบแหล่งที่มาเป็นเวลา 6 ชั่วโมง ในเวลาเดียวกันนั้น พอล เบเนวิต นักฟิสิกส์และนักประดิษฐ์ นักวิจัยเรื่อง UFO ได้พบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า แสงเหล่านั้นมุ่งตรงไปยังหุบเขาโคโยตี้และไปที่ฐานทัพ เบเนวิตได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ ซึ่งเป็นวัตถุที่อยู่บนพื้นและลอยขึ้นไปบนฟ้า ตลอดเวลาที่เขาได้เก็บรวบรวมวิดีโอมากกว่า 2,600 ชิ้น รวมทั้งคลื่นความถี่ที่เขาบอกว่าส่งมาจากมนุษย์ต่างดาว เขายังเผยอีกว่ามีหลักฐานที่พวกมนุษย์ต่างดาวทำการควบคุมมนุษย์ผ่านอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้า 9. ฐานทัพอากาศฮอนโลแมน ฐานทัพอากาศฮอนโลแมนในรัฐนิวเม็กซิโก เป็นศูนย์กลางของการพบ UFO จำนวนมาก โครงการ 1947 เป็นการรวบรวมบทความและเอกสารเกี่ยวกับการพบ UFO ระหว่างปี 1900 ถึง 1965 หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ในปี 1950 ที่หัวหน้าวิศวกรไฟฟ้า รายงานว่าเขาและเพื่อนร่วมงานได้เคยใช้กล้องสำรวจลาสก้าในการเก็บภาพของ UFO รูปซิการ์เอาไว้ได้ แม้ภาพจะเบลอ แต่พวกเขาเชื่อว่าเป็นพาหนะจากต่างดาว หลายปีต่อมานักสร้างภาพยนตร์โรเบิร์ต เอ็มเนเกอร์ ได้รับการแจ้งจากกองทัพอากาศสหรัฐ ให้ทำการถ่ายสารคดี UFO ทางกองทัพอากาศสัญญากับเอ็มเนเกอร์ว่า จะให้บันทึกวิดีโอของการลงจอดของ UFO ที่ฐานทัพอากาศฮอลโลแมนในปี 1971 วิดีโอบันทึกภาพ UFO 3 ลำ หนึ่งในนั้นลงจอดและมีมนุษย์ต่างดาว 3 คนปรากฏตัว 10. ฐานทัพอากาศดับบิน มีรายงานการพบ UFO ถึง 234 ครั้งในรัฐจอร์เจีย นักบินในฐานทัพอากาศดับบินบอกเล่าเรื่องราวในปี 1952 ถึงวัตถุที่ปรากฏอยู่เหนือศีรษะพวกเขา ก่อนที่จะหายตัวไป วัตถุดังกล่าวปรากฏบนหน้าจอเรดาร์ด้วย มันเดินทางด้วยความเร็ว 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่าความเร็วของเครื่องบินทั่วไปถึง 2 เท่า เจ้าหน้าที่หอควบคุมบอกว่า มีการพบสัญญาณของ UFO หลายครั้งในฐานทัพอากาศดับบินในปี 1950 ทางหอคอยมีกล้องแบบ 3 มิติซึ่งถูกนำมาใช้งานในเวลานั้น และมีการจับภาพของ UFO สีดำ รูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดเท่าโบอิ้ง 727 ถูกพบบนเรดาร์ใกล้กับฐาน มกราคมปี 2019 มีการพบอากาศยานรูปร่างเหมือนแมคโดนัลล์ในรอสเวลล์ มีเรื่องราวมากมายที่บอกเล่าโดยคนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ นักบิน ผู้บังคับกฎหมาย และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในหน่วยงานรัฐ แม้ทางรัฐบาลจะออกมาเผยว่า เรื่องของ UFO นั้นเป็นแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับ 10 ฐานทัพที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO นอกเหนือจาก แอเรีย 51 น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโลกส่วนรวม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปต่างๆ มาดูกันว่าครั้งหน้าโลกส่วนรวมจะพาทุกคนไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจอะไรอีก ส่วนคลิปนี้โลกส่วนรวมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ